สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอนำคุณผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นเกมคู่ระหว่างคัสตอมยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ
ทางด้านของคัสตอมตอนนี้อยู่อันดับสี่ของตารางครับผม ส่วนวันนี้ทางด้านของอุทัยธานีเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางครับผมเจ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้สองมีอยู่เก้าคะแนนด้วยกัน วันนี้จะมีการยืนไว้อะไรครับให้ต่อ เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ก็เสร็จสิ้นพิธีลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป้าหมายอยู่ที่การ เลื่อนชั้นอัตโนมัติกับการติดพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับ เช่นเดียวกับอุทัยธานี เอฟ ซี ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับ ที่หวังเช่นนั้นเหมือนกันเกมเริ่มครับ เอาละครับออกซ้ายได้ ณัฐวัฒน์เปิดเข้าในมา พัชระแต่งบอลมาดาวิดคุยว่าจะได้ใส่ไหมยังใส่ไม่ได้ครับออกมาทางขวาเอสุเกะซากิเปิดมาบุญเกียรติ ออกมารับไว้ได้แล้วก็แทงลึกเกินไปด้วยเอาครับบอลทุ่มครับของทางอุทัย สิทธิชัยทุ่มเข้ามา ดูโรซินมี่แล้วมีพื้นที่แล้วยิงเลือดบดลูกนี้ครับ ออกไปเองครับ ลงกรแล้วดูคนเดียวจะถ่ายไปได้ไหมก็ยังมีอัตนานอุลาฮวัตครับ โอ้โหนี่แกแข็งจริงๆครับ อ่ะคาซอมลุยมาต่อกิติชัยยิงเลยแล้วลูกนี้โอ้โหบินปัดไปก่อนครับ เอาครับแกะได้มวนาเซก่อนแล้วออกมาที่ดูโรซิมี่ แล้วหลุดขึ้นมาไม่มีธงดูโรซิมี่ใจกว้างแล้วโอ้โห
ไม่
เนี่ยครับสุดท้าย โอ้โหไม่ได้ได้ไงครับดูครับริคาโดซันโตสกับดูโรซิมี่
ลูกนี้หลุดมาเนี่ยไม่มีธงล้ำหน้าแล้วครับหลุดกันมาสองคนแล้วเลือกจ่ายมาให้แต่ว่า ทางด้านของริคาโดก็ไม่คิดว่าจะจ่ายมาครับจังหวะนี้
อืม จักริด อนุพันธ์ อนุพันธ์จ่ายติดดื้อๆเลยครับ จะเล่นจากข้างหลังนี่ก็ต้องชัวร์ครับเนี่ยไม่ชัวร์แล้วเข้าในมาเอาละครับศิวกรศิวกรเล่นทางลูกนี้เกือบจะเสียบมุมแต่ว่าไม่ผ่านมือบุญเกียรติ
ไอศิวกรได้โอกาสยิงลูกนี้
ริคาโดซานโตสต่อมาได้ครับเอาละครับพัฒนพลกดลูกนี้ก็หายไปเหมือนกันครับ โอกาสสวนขึ้นมาแต่ว่าจบไม่ได้ พัฒนพลทุ่มเข้ามา อลงกรณ์ทองจีนเปิดมาแล้วสะบัดตามน้ำไปเสาสองได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งต่อศูนย์โดยโดรซิมมี่
โอ้โหขึ้นมาจากเสาสองครับจังหวะนี้ของดูโรซินมี่ครับแล้วก็ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมเยือนอุทัยธานีได้สำเร็จครับ เป็นจังหวะเปิดมาไม่โดนครับทางด้านของริคาโดซานโตสแล้วก็บอลเนี่ยหลุดมาถึงดูโรซินมี่ครับ ตามขึ้นมาจากเสาสองแล้วก็ยิงมุมแคบเข้าไปเลยครับ
แต่ทิ้งมาดีด้วยครับศิวกรพาบอลขึ้นมาศิวกรจัดได้มา เอสเตฟานโนออกซ้ายเอาละครับพัชระพัชระปั่นเลยบอลเก็บอยู่กับมือนะครับมือเก็บอยู่กับตัวนะครับ
ลูกนี้เรียกว่าโฮมรันครับ <laughs> อนุสักใจเพชรครับเติมขึ้นมา ลูกนี้เป็นจังหวะยิงของพัชระเนี่ย พยายามจะฟ้องเอาแฮนด์บอลครับแต่ว่า ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับจังหวะนี้
ต้องระวังนะครับดันมาแบบนี้กิติชัย ไดสุเกะซากิ ล็อกตัดเข้าในมา ซ้ายเปิดยัดมาสะบัดตรงนี้เอ้าแล้วสกัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหบอลลึกมาถึงทางเอสเตฟาโนครับแล้วจิ้มเข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ
ลูกนี้แนวรับของอุทัยธานีพยายามจะฟ้องว่าเป็นลูกล้ำหน้าหรือเปล่าครับแต่ว่า เป็นประตูไปแล้วครับทางด้านของอเลสซานเดร ดิเอสเตฟานโนครับประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยครับตรงนี้เปิดเข้ามาแล้วก็โหม่งไม่โดนครับทางด้านของ ศิวกรครับบอลเลยมาถึงทางด้านของดิเอสเตฟานโนครับชาร์จเข้าไปลูกนี้แล้วก็ย้อนตัวทางด้านของบุญยเกียรติครับ
ดูโรซินมี่ดูโรซินมี่เจอพัชระ เอออยู่ครับแล้วยัดเข้ามาได้ยังดักเอาไว้ได้ครับ โรสิทาแล้วกดลูกนี้ตรงตัวครับ เออไม่มีปัญหาสำหรับสุเมธี อ้าวแล้วมาเข้าทางดิคาโดซันโตสมาคนเดียว ดิคาโดซันโตสอ้าวแล้วเผาไปได้ใหญ่กว่าบังมิดจี้จี้จะทันไหมยกมาลูกนี้บอลเลยไปโอ้โหยังตามมาสกิดได้แต่ว่าดูโรซินมี่โดนคว้าลูกนี้จุดโทษครับโอ้โห
จังหวะนี้เนี่ยมาแล้วพยายามออกมาปิดมุมแล้วก็บล็อกได้ดีแล้วครับแต่ว่าจังหวะที่จะช่วยกันเคลียร์เนี่ย ไปสกัดไม่ดีครับแล้ว บอลเนี่ยมาเข้าทางของลูโรซินมี่ครับ พอจังหวะแตะหนีเองก็โดนสุเมธีเองเนี่ยเข้ามาจะตะครุบลูกครับ กลายเป็นเสียจุดโทษไปครับจังหวะนี้ทางด้านของคัสตอม
จุดโทษของทางอุทัย ดิคาโดซันโตสวิ่งเข้ามายิงลูกนี้โอ้โหยิงแบบ เสียของไปเลยครับยิงเบาแล้วก็ตรงตัวสู่เมธีด้วยครับ
ลูกนี้มาดูอีกทีหนึ่งครับยิงไปตรงกลางเองครับทางด้านของริคาโดซันโตสครับ
กิติชัยเติมขึ้นมา งัดมาทางขวา ไม่ผ่านวัสิทธิชัยครับแต่ว่ายังได้อยู่ไดซุเกะซากิเข้าได้มาใหญ่กว่าจะพิงไปแล้วยิงตามน้ำลูกนี้ สองหนึ่ง ทันทีเลยครับแซงแล้วครับคัสตอม โดยไดซุเกะซากาอิ
โอ้พยายามมาหลายครั้งครับผมแล้วก็ทำประตูได้สำเร็จครับไดซุเกะซากาอิครับ บอลไหลมาเข้าทางปืนพอดีครับจังหวะนี้ เหมือนเอสเตฟานโนจับบอลให้ครับจังหวะนี้แล้วก็วิ่งเข้ามาใส่เลยครับทางด้านของซากาอิ เหมือนโดนบังอยู่นิดนึงครับแล้วก็กลายเป็นการแต่งบอลให้ครับ
สิทธาบุญล่าให้มาดีสเตฟานโนแล้วจะไถไปเองดูครับไถไปอีกไถไปแล้วเรียกมาลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร โอ้ล้มลงไปครับผู้ตัดสินบอกไม่ ไม่ฟาวล์นะครับ
ดูภาพช้ากันอีกทีลูกนี้เนี่ยพลิกมาได้แล้วครับพยายามจะล็อกเข้าไปถึงกรอบเขตโทษแต่ว่าลูกนี้เนี่ยโดนเตะขวางเอาไว้ก่อนครับทางด้านของดีเอสเตฟานโนแล้วจังหวะนี้เนี่ยพอเข้าไปอ๋อน่าจะเป็นส่วนหนาของ จักริดครับผม
จะสวนกับไดซุเกะไดซุเกะทิ้งไปข้างหน้า ออกไปเองครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นนั้นว่าคัสตอมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแซงเอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือความสนุกของฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับเวลาการแข่งขันในคู่นี้ลงแล้วคุณอุดมศักดิ์พัฒนาพงษ์และผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ